สวัสดีจ้า กำลังจะสวัสดีก็หายซะละ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไลฟ์สดจากประเทศสโลวาเกียจ้า สโลวาเกียเพิ่งจะทุ่มสามนาทีนะจ๊ะทุกคน ทุ่มสามนาทีแล้ว เพิ่ง เพิ่งกลับมาจาก อ่า งานวัน งานวันแม่ของ ของลูกสาวทุกคนก็เลยแบบว่า มาทำกับข้าววันนี้ทำต้มยำซี่โครงหมูจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่โบ สวัสดีนะคะ ไอโบลูกรักพ่อชัดนะ ก็มา ได้ไรกินครับผม กำลังต้มซี่โครงหมูจ้ะ จะทำต้มยำค่ะทุกคน ต้มยำซี่โครงหมู ซื้อมาได้เกือบอาทิตย์หนึ่งแล้ว ลืมจะ ลืมไปว่าซื้อ สี่ ประมาณสี่ยูโรทุกคนนี่ สี่ยูโร กี่บาทไม่รู้ก็เอา สามสิบเจ็ดคูณสี่ไปนะคะ ต้มยำซี่โครงหมู เพื่อมายังก่อนต้มแซ่บของทุกคน ต้มแซ่บต้องใส่พริกด้วยเนาะ ต้องใส่พริกด้วย ลืมเลย ถ้าไม่พูดถึงต้มแซ่บก็ลืม ใส่พริกไปสักสองเม็ดแล้วกัน พริกแห้งนะจ๊ะ เมื่อกี้ผู้ชายไปซื้อของที่ซูเปอร์ เลย เลยบอกนางว่าให้เอา ให้เอาหัวโคราบีมาด้วย ฉันจะกินส้มตำ ไม่ได้กินส้มตำมาประมาณ สี่ห้า วันแล้วทุกคน ใจจะขาด ใจจะขาดร้อนๆ แล้วเราก็จะใส่ถั่วลันเตาด้วยนะคะ เดี๋ยวให้มันต้มอีก ให้มันต้มอีกสักนิดหนึ่งก่อน เพราะว่าเราเพิ่งจะใส่พริกลงไป ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า และจากประเทศสโลวาเกียนะคะทุกคน เหมือนเดิม เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะก็จะมีเรื่องมาเมาท์มอยทุกคนฟังอีก ไป ไปวันแม่ของลูกสาวมา เอ่อ เนอร์เซอรี่ เขา เขาจัดเนอร์เซอรี่นะทุกคนนะ อืม วันแม่นั่นแหละ ก็ไปประมาณ ไปประมาณบ่าย บ่ายสาม ประมาณสี่โมง ห้าโมงเย็นก็กลับแล้วค่ะ ประมาณชั่วโมงกว่าๆก็กลับแล้ว ก็ไปดูน้องๆเขาทำการแสดงนะทุกคนเนาะ อืม ทำการแสดงน้อง น้องตั้งแต่แบบว่าขวบกว่าๆไปจนถึงประมาณสามขวบได้ อืม อนอัวทุกคน อนอัวมากเด็กน้อยนะ แล้วลูก แล้วลูกตัวเองนะ ก็คือนางไม่ได้ร้องไห้แบบนานแล้วนะทุกคนนะ ที่พอนางเจอพ่อเจอแม่เนาะ นางก็ร้อง พี่คำแพงสวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม นางเห็นเพื่อนร้องนางก็ร้องตามทุกคน อืม เห็นเพื่อนร้องก็ร้องตามแบบว่าฉันซาบซึ้งที่เพื่อนร้อง <chuckles> ร้องไปเต้นไปลูกสาว อือ ร้องไปเต้นไปนะทุกคน ค่าโคตรดอก นางเต้นได้อยู่เด้อ เห็นนางแบบนั้นน่ะ ยังไม่นอนจ้า ตอนนี้เพิ่งจะทุ่มหกนาทีค่ะ ทุ่มหกนาที น้องคำเพงนอนแล้วหรือ หรือ หรือ หรือกำลังจะเข้านอนเหรอคะ หรือว่าไง ทางนี้กำลังทำ ต้ม ต้มแซ่บ ไม่รู้ว่าแซ่บหรือไม่แซ่บนะทุกคนนะ ทำมั่วๆ ปรุงมั่วๆไปก่อน เดี๋ยวมันก็อร่อยเองแล้วทุกคนว่าไหม อืม <chuckles> ไม่รู้ว่าจะกินอะไรดี เบื่ออาหารมาประมาณ สองสาม วันแล้วทุกคน เบื่ออาหารมา สองสาม วัน นี่แหละเพิ่ง เพิ่ง เพิ่งจะกลับมาอยาก อยากอาหารอีกแล้ว ตอนแรกคือแบบว่า โอ้ย ไม่ ไม่อยากกินอะไรอะทุกคน อืม ไม่ค่อยอยากกินอะไร สวัสดีทุกคนจ้า กำลังต้มแซ่บนะคะ เที่ยงคืนเจ็ดนาทีแล้วนะคะ เจ็ดนาที ที่นี่ห่างจากไทย ห้าชั่วโมงนะทุกคนนะ อืม ห่างจากไทย ห้าชั่วโมง เดี๋ยวชิมก่อนเด้อ เปรี้ยวเผ็ด มันต้องใส่ ไม่รู้ว่าบ้าน ไม่รู้ว่าบ้านอื่นเขาทำกันยังไงนะ แต่นี่ก็คือแบบว่าจะแบบว่าใส่น้ำปลาร้าไปด้วยนิดนึงให้มันนัวๆหน่อย ก็จะใส่น้ำปลา รีบไลฟ์รีบไลฟ์รีบทำ รีบทำงานเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวลูกสาวจะตื่น ถ้าลูกสาวตื่นแล้วทำอะไรยากทุกคน มีเรื่องจะเล่าให้ฟังอยู่แต่ว่ายังไม่มีแบบคู่ซี้เขาเรียกว่านะคู่ซี้ <chuckles> คู่ซี้คู่เมามาเลยก็เลยไม่เล่าสวัสดีค่ะ พี่ทิปท็อปหนึ่งเก้าหนึ่ง Hello where you come from I come from Sydney Australia Nice to meet you นะ I'm from Thailand นะ From Thailand Nice to meet you เด้อพี่นวลมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขอบพระคุณจ้า ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมกันเลยสวัสดีพี่นวลจ้าสวัสดีค่ะ วันนี้ก็ไลฟ์สองรอบพี่นวลไลฟ์ตอนช่วงเก้าโมงแล้วก็นี่แหละรอบที่สองสัญญาณยังดีอยู่ยังไม่หายไปไหนเมื่อนี้ไปอันไปงานวันเด็กลูกสาวอ๋อไม่ใช่วันเด็กงาน <chuckles> งานวันแม่ลูกสาวมาพี่เมนสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะเพิ่งกิเพิ่งกินข้าวเหรอใช่จ้าเพิ่งกินข้าวเที่ยงจ้ะทุกคนกินข้าวเที่ยงตอนทุ่มหนึ่งทักทายครับผมทักทายครับขอบพระคุณครับผมไปงานนั่นวันแม่ลูกสาวมาตลกเจ้าของตอนเขาตอนเขาอ่านบทนิยายอ่านบทกลอนก็ไม่ได้แบบจะร้องไห้หรอกทุกคนเพราะว่าฟังภาษาบ้านเขาไม่ออกแต่ตอนที่ลูกสาวออกมาแสดงอะนะอืมเขาก็จะมีรุ่นรุ่นขวบกว่าสองขวบขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็เขาก็แสดงเขาก็มาจับมือลูกสาวก็เป็นแบบว่าเออตอนนั้นแหละเห็นลูกสาวออกมาแสดงก็เป็นก็เป็นทรงซาบซึ้งในลูกสาวอยู่ว่าอุ๊ยลูกสาวอืมลูกสาวไม่กลัวลูกสาวทำได้สักแป๊บหนึ่งเพื่อนร้องไห้นางก็ร้องตามเขา <chuckles> นางร้องตามเขาแล้วแล้วยิ่งเห็นป๊าป๊าทีนี้น่ะเห็นป๊าป๊าแต่ไม่เห็นมาม้าเนาะสะอึกสะอื้นน้ำมูกนี่น้ำมูกไหลย้อยอยู่อืมแต่นางห่วงเต้นนะนางนางร้องไปนางก็เต้นไปนางก็ชูมือไปนางก็นางก็เบะปากไปเต้นไปเบะปากไปเออ <chuckles> ทุกคนตลกเก้าขวบไม่ชอบนอนจ้านางไม่นอนก็ไม่เป็นไรจ้ะลูกจ้าดูแลตัวเองดูแลสุขภาพด้วยนะลูกนะอืมทีนี้ทีนี้ก็เป็นอะไรอะเด็กน้อยเขาก็จะมีคนร้องบ้างไม่ร้องบ้างเนาะพอเห็นมาม่าแค่นั้นก็เลิกร้องเลยทุกคนความเป็นความอยากเต้นเนี่ยเก่งขึ้นมาทันทีนางเต้นเก่งอยู่เด้ออย่าว่านางนะ <chuckles> เขาก็จะมีพี่เลี้ยงเต้นให้ดูทุกคนเนาะเขาจะนางก็เต้นตามพี่เลี้ยงนะ เต้นตามพี่เลี้ยง เต้นไปร้องไป เห็นมาม่าก็หายร้องเลย แล้วความป่วง ความป่วงของเราทุกคน อาหารบ้านเขามันก็น่ากินดีนะ แต่กินที่ย่าทำมันไม่ค่อยอร่อยเท่าบ้านที่ที่ร้านอาหารทำเอาความเป็นจริงเลยนะเนี่ยอืม มันก็จะเป็นพวกขนมปงขนมปังแล้วก็จะมีพวก หน้านั่นหน้านี่อะไรก็ว่าไปใช่ไหมทุกคนแล้วเออมันอร่อยนะทุกคนฉันก็ keep look keep look ฉันก็ไม่อยากกินเยอะหรอกแฟนก็เหมือนกัน keep look ไม่อยากกินเยอะแต่ก็ยืนเฝ้าอยู่ตรงหัวโต๊ะ <chuckles> คิดว่าผมกินกาแฟ ห้าแกลลอน ตาจะตื่นกี่วันโอ้ห้าแกลลอนเหรอ จะตื่นไหมเนี่ย มันจะมันไม่บีบหัวใจเหรอครับผม พี่เตอร์สวัสดีครับสวัสดีครับทักทายทักทาย ขอบคุณนะคะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า กินขนาดนั้นจะได้นอนเหรอลูก ว่าอยู่ว่าลืมใส่อะไร ลืมใส่ขิงข่าตะไคร้ทุกคนไปนะลืมใส่ใบมะกรูดใบตะไคร้ ก็ว่าอยู่เหมือนขาดอะไรไปบางอย่าง มันอร่อยอ่ะไม่ขมด้วยเออถ้ากินบ่อยๆมันก็ไม่ขมหรอกแต่แต่พี่นานๆกินทีพี่ว่าพี่ก็ขมนะ เวลาผมจะนอนก็นอนตอนเช้าแต่พอหลังกินกาแฟห้าแกลลอนไม่รู้ว่าหลังจากนั้นผมจะนอนไม่หลับกี่วัน พี่ไม่รู้เลยว่าแกลลอนแกลลอนที่ที่พูดถึงมันใหญ่มันน้อยแค่ไหนอะนะอืม พี่พี่อู่ภูมินทร์สวัสดีค่ะทักทายขอบพระคุณค่ะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไลฟ์สดจากประเทศสโลวาเกียจ้า ว่างๆก็เข้ามาทักทายเมาท์มอยกันได้เด้อทุกคนเด้อ ขาดอีกสิบคน ทำต้มยำซี่โครง ไม่ ต้มแซ่บ ต้มแซ่บซี่โครง เดี๋ยวเราต้องเคลียร์พื้นที่ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวผู้ชายมาจากซื้อของ นางก็จะเอาของมาวางบึ้ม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  วางตั้งแต่หน้าบันไดจนถึงหน้าห้องครัวนั่นแหละ เออ เหมือนไม่มีที่วาง ดอก ถ้าพูดเรื่องผัวแล้วก็นานเลย ยาวอีก เล่นมานานหรือยังคะ ปีหน่อยๆแล้วจ้ะพี่ ปีเศษๆค่ะ เคยเห็นหนูบ้างไหมพี่อู พี่อู เคยเห็นหนูบ้างไหมเอ่ย ไปทางไหนรสชาติ อืม ได้อยู่ ใส่เกลือนิดนึง ใส่ไปใส่มาก็จะกลายเป็นเค็มได้มัน เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วเสร็จแล้วก็จะเวฟข้าวต่อนะจ๊ะ สวัสดีจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า โอ้โห ลอยมาลอยมาอะไรลอยมาเมื่อกี้หัวใจก็ลอย อีที่เป็นกรวยๆเรียกว่าอะไรทุกคน สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า ไลฟ์สดจากประเทศสโลวาเกียนะคะ กำลังทำต้มแซ่บอยู่จ้า ต้มแซ่บกระดูกหมู ทุกคน รีบกินเดี๋ยวสาว เดี๋ยวสาวจะตื่นมาแล้วเราจะไม่ได้กินนะคะทุกคน พี่อู๋เขาหายไปไหนแล้วอะ พี่อู๋ถามว่าเราเล่นนานหรือยังแล้วพี่อู๋ก็หายไปเลย ใครทำช่องนะคะ กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปไว้นะ เดี๋ยวจะไปคอมเมนต์ย้อนหลังให้เด้อ แล้วก็เดี๋ยวจะไปต่อต่อย้อนต่อต่อย้อนหลังให้นะคะ ท่านผู้ชม อย่าเฮ็ดบาปค่อยหลาย อันบางเทื่อก็ หลอกให้ค่อย หลอกให้ค่อยรักแล้วก็จากค่อยไป หลอกให้รักแล้วก็จากไปก็มีเด้ อ๋อสัญญาณ โอ้ย